สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ จะมาพูดถึงคนที่เกิดปีชวด ตรงกับพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ตรงกับวันเสาร์นะคะ ปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปีธาตุน้ำค่ะ ก็ขอพูดถึงถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะ ปีนี้จะมีอำนาจวาสนา ชะตาดีค่ะ จะได้ลาภจากบริวารและผู้ใหญ่เป็นอุปการะ แต่ควรระวังคำพูดและอารมณ์ เพราะถ้าใช้อารมณ์มากเกินไป ไม่ตรึกตรอง ไม่ใช้ความคิดสติปัญญา อาจจะเป็นผลร้ายเกิดแก่ชีวิตได้นะคะ ส่วนคุณผู้หญิงค่ะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิง ปีนี้จะมีลาภผลเงินทองพอใช้พอสบายค่ะ จะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุน หากคิดจะขอความช่วยเหลือแก่ใคร เผชิญหน้าเลยค่ะ เดินเข้าไปขอความช่วยเหลือจากเขาได้เลย เขาเต็มใจจะช่วยคุณเป็นอย่างมาก และหากคุณมีการจะเดินทางไปทางทิศไหนก็ตามนะคะ ขอให้มั่นใจได้เลยค่ะว่าไปแล้ว ไม่ติดไม่มีอุปสรรคแน่นอน คุณจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมากมายค่ะ คุณนะคะ มักจะไม่ชอบอยู่นิ่งเฉย คุณเป็นคนชอบทำงาน มีความขยันหมั่นเพียรดี คุณมีความคิดริเริ่มใหม่ๆเสมอ คุณจะทำงานเกี่ยวกับข้าราชการก็ดี หรือจะทำงานเกี่ยวกับฝ่ายบุคลากรก็ดี ถ้าคุณค้าขายนะคะ จะได้กำไรมากเลย และคุณนะคะ เป็นคนที่ชอบมัธยัสถ์อดออม แต่คุณชอบเที่ยวค่ะ เก็บมาเท่าไหร่ คุณก็จะแบ่งปันไปกับค่าใช้จ่าย และการเดินทางและการท่องเที่ยวมากนะคะ ก็พยายามตรึกตรองและคิดก่อนที่จะใช้จ่ายอะไรนะคะ มันอาจจะเป็นผลเสียให้คุณได้ ก็ตอนเด็กๆ ตอนวัยเยาว์นะคะ คนปีชวดวันเสาร์ มักจะลำบากมาก ถ้าไม่ลำบากกายก็จะลำบากใจค่ะ และคุณมักจะมีอุปสรรคขวากหนาม แต่พอคุณอายุเติบโตขึ้นมา ราวๆอายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไปจนถึงปัจจุบันนี้ หน้าที่การงานคุณมีความมั่นคงขึ้นมากนะคะ ดูจะมีคนอุปถัมภ์และอุปการะ นอกจากคุณเบื่อไปเอง คุณถึงจะคิดจะออกจากงาน แต่ช่วงนี้ก็คุณค่อนข้างที่จะเบื่อนะคะ เพราะว่าหน้าที่การงานในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะหวั่นไหวมากพอควร โอกาสก้าวหน้ายังรอคุณอยู่นะคะ ขอให้คุณมั่นคงและก็ตั้งใจทำงานต่อไป คนรอบๆตัวคุณค่ะ พยายามท่องไว้เสมอ ถ้าคุณอวยคนเป็นนะคะ จะทำให้คุณรวยและเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ค่ะ แต่คุณค่อนข้างเป็นคนปากแข็งและค่อนข้างที่จะมีความคิดเป็นของตัวเองเป็นอย่างมาก มันก็เลยทำให้คุณนั้น ค่อนข้างที่จะไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่แคร์คนรอบตัวของคุณ มันเลยทำให้คุณดูเป็นคนค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีน้ำใจ แต่เวลาคุณทำบุญ คุณมักจะทำบุญหนัก คุณมักจะทำบุญใหญ่ คุณเป็นคนหน้าใหญ่พอควร บางครั้งนะคะไอการเสียฟอร์มไม่ได้ของคุณนั่นแหละค่ะ ที่จะทำให้คุณเสียหน้า เสียเงิน โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นข้อควรระวังนะคะ ในปีนี้จะลงทุนอะไรคิดสักนิดนึงค่ะ มักจะมีคนมาชวนให้คุณไปลงทุนและเสียทรัพย์สินไปโดยที่เงินสูญไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ ความรักค่ะ ขอแนะนำนิดหนึ่ง ในปีนี้ คนที่ยังโสดอยู่นะคะ จะตกหลุมรัก คนรอบตัวค่ะ คนใกล้ชิด คุณจะตกหลุมรักเขา เพราะความดีในตัวเขาที่มาคอย take care และเอาอกเอาใจคุณนั่นเอง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คุณก็จะรู้สึกค่อนข้างที่จะเหมือนไม่มีตัวตนค่ะ แต่ก็เป็นที่คุยกันที่พึ่งพากันได้ในทุกเมื่อนะคะ ก็ขอให้อดทน และทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ และขอแนะนำการทำบุญนิดนึงค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่า ร่างกายรู้สึกป่วย อาการเจ็บป่วย อ๋อ เรื่องสุขภาพนิดนึงค่ะสำหรับคนเกิดปีชวดวันเสาร์ สุขภาพค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับช่องท้องและอาการปวดฟัน หรือบางทีไม่มั่นใจในช่องปากของตัวเองค่ะ ก็ขอแนะนำนะคะว่าก็หมั่นไปตรวจสุขภาพปากและฟันกับคุณหมอ แล้วก็ถ้ามีอาการปวดช่องน้อยหรือช่องท้องนะคะ ก็น่าจะเป็นเพราะการกินข้าวไม่ตรงเวลาของคุณ หรือก็ขอแนะนำให้ไปพบแพทย์ถ้าไม่สบายใจนะคะ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่า ก็แนะนำให้คุณไปทำบุญนะคะ เพื่อความสบายใจ และสวดมนต์เป็นทริคนิดนึง สวดมนต์นั่งสมาธิ จะทำให้คุณนั้นสบายใจ และก็มีความคิดดีๆ เพื่อที่เพื่อที่จะไปต่อกรอนกับงานที่รออยู่ข้างหน้านะคะ ก็ซูซานก็มีคำทำนายดวงชะตาของคนปีชวดวันเสาร์ของคนที่เกิดพศสองพันห้าร้อยสิบห้า อายุ สี่สิบแปด ปีธาตุน้ำ แค่นี้นะคะ แล้วก็หากใครที่รู้สึกดูแล้ว ชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะสร้างผลงานดีๆให้เพื่อนๆต่อไปในคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยค่ะ ซูซาน สวัสดีค่ะ